ขอโทษเพื่อนๆ ที่ทำให้พรรควันนี้ มีรอยร้าวขึ้นมา ขอโทษประชาชน ในพื้นที่ ที่วันนี้เพิ่งจะเอาหลักฐานออกมาให้ทุกคนได้ทราบ และผม หลังจากเสร็จแถลงข่าว ก็จะไปลงพื้นที่ต่อเพราะว่ามีปัญหาที่ไปแก้ไขสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ท้ายที่สุด หลังจากแถลงข่าวเสร็จ ผมก็ยังคงจะไปเดินหาพี่น้องประชาชน ที่ผมรัก ทุกคน หลังจากนี้เพื่อแก้ปัญหากับต่อไป ผมขอจบแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ
เรามั่นใจว่าจะทนแรงเสียดทานทั้งในพรรคและก็ในสังคมได้ใช่ไหมคะหลังจากนี้
ก็หลังจากนี้ก็เป็นอยากให้ทุกท่านลองดูตามเอกสารครับที่ที่ชี้แจงไปเรื่องอื่นผมอาจจะขอยัง
การการแถลงรอบนี้นี่คือเป็น
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่เคยล่วงละเมิดใด ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรกับน้องเขามากกว่าการที่แชท ข้อความใช่ไหมคะ
ก็เบื้องต้นขอให้เอกสารทุกท่านไปดูดีกว่าครับ เรื่องเรื่องอื่นให้เป็นในส่วนของกกตที่กำลังจะเรียกปวดไปสอบ ในส่วนของของการลาออกนั้นตอนนี้ก็อย่างที่ทราบเหมือนที่ผมได้ชี้แจงไปกับพี่น้องทุกคนนะครับว่า มีบางท่าน ไปร้องผมที่กกต แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่กกตจะโทรมาเรียกผมไปสอบสวนเพราะฉะนั้นผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่พูดในวันนั้นครับว่าเมื่อ กกตนะครับตรวจสอบถ้าผมบริสุทธิ์ ก็ต้องว่าไปตามบริสุทธิ์แต่ถ้าผมผิดนะครับถ้าผมผิด เอ่ออย่างสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากพรรคก้าวไกลครับ